ไอ้นินไอ้ดำไปไหน ไอ้เสือ ดูสิมันวิ่งตามมาจนได้เลยแต่วิ่งตามมันทำไมเนี่ย ฮะ วิ่งตามมาทำไม ไอ้นินเล่า ฮะไอ้นินล่ะ ไอ้นินเล่า แม่ถามไอ้นินล่ะ ฮะ ไอ้นินมันหายไปไหน ฮะ ไหนไอ้นินมันหายไปไหน อ้าวตามมาอีก แล้วคนอื่นจะได้กินไหมล่ะตามแบบเนี้ยฮะ อ่ะมาเยี่ยมาถึงเยี่ยวแตกเลย ไม่ตามแล้วไม่ตามกินแล้วอ่ะ ไปตามไอ้นินมาไอ้เสื้อไปตามไอ้นินมา ไหนไอ้นินน่ะ แน่แน่แน่ แน่เอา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  จัดการมันเลยจัดการมันเลย มันดื้อ จัดการไอ้แดงเลย ตัวเล็กจัดการไอ้แดงเลย อย่า ยัง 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 แน่ ยัง เดี๋ยวเขายิงตายเดี๋ยวเหอะ อ้าวนี่ไง นี่ไงมาแล้วเนี่ยตัวดีเนี่ย ได้มาเนี่ยยัง เอ๊ะ ยังไอ้เสือ ยัง อ่ะไปไล่เขาเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ ไปไล่เขาเรื่องอะไร ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง ตามมาจะมาไล่งัวเขาเขายิงเอานั่นน่ะ ไอ้เสือไปไหนมา ไอ้เสือไปไหนมา อย่าเลย อย่าเลย ไหนนินมา แม่ไปแล้วแม่รำคาญไอ้สองตัวเนี่ย แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว เอ๊ะยังไอ้เสือ ไอ้นี่นะ ยัง ยัง ไอ้ นั่งยัง ยังยังยังไอ้นางตีก่อนสิ ตีก่อนสิกินแล้วไม่แย่งเขานะ ไปเลย ตี ไปเลยแดง ไม่เอาไอ้ร่างกินแล้ว ตีนะตีนะดื้ออ่ะพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ แบ่งเขากินมั่ง ไปเลยแดงไปเลย ไอ้แดงไปเลย กินแล้วต้องแบ่งกัน ให้เขากินมั่งอ้าวแบ่งกันสองคน ไอ้เสื้อกิน แม่ตีนะใครดื้อ กินแล้วมาแย่งเขาทำไมอ่ะ ฮะ ไปเลยแดง อย่ามาแย่งเขาไอ้หลัง อ่ากินได้ถ้ากัดโดนไม้เลย แบ่งกันได้ กินถ้าไม่กัดไม่ว่าเลยกินแล้วกัดเขาอะ พอเลย หมดแล้วโบเบโบเบ หมดหมดหมด ไปไหนล่ะไม่ต้องไปดักหน้าเลยนะไอ้แดง แดงไม่ต้องไปดักหน้าเลยนะ พอเลย ไอ้นินไปอยู่ไหนมานิน หานิน นินไปอยู่ไหนมา ไอ้นินไปอยู่ไหนมาแม่มาไม่เคยเจอไอ้นินเลย นั่งหมดอะไรเลยกินอิ่มแล้ว มันหมดแล้วแดงมันหมดแล้วไอ้ตัวแสบ พอแล้วลูกพอแล้ว